สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ทุ่งบางหวายนะครับกับชุด submerse สามพัน วัตต์ เท่ากับสี่แรงนะครับ บ่อบาดาลสี่นิ้ว น้ำออก ที่สองนิ้วนะครับ ตอนนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แดดไม่มีเลยนะครับ ท้องฟ้าอึมครึม แดดไม่มี แต่ของเราก็น้ำออกได้นะครับตอนนี้น้ำออกอยู่ที่ประมาณสองแรงได้นะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ห้าร้อย วัตต์ ก็ได้น้ำดีครับได้น้ำดีทำนาก็น่าจะพออยู่นะครับ นี่สมาชิก คอยลุ้นน้ำกันอยู่
เอาเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้อยู่อย่างนี้ทั้งวันนะมึง ได้กูกูต้องลงเดินน่ะเดินในนาแล้วก็เข็นรถไปนั่นแหละ มันต้องถอยหลังออก เชื่อ ไปไม่ได้
ใครเนี่ยใครมา
ไอ้ต้น
ต้น
มาเลยมึงมาเลยขี่มาได้มึงขี่มาได้
ต้นปลาไหล ต้น ปลาไหลพี่ได้ป่ะปลาไหลพี่อ่ะ
ขี่มาเลย
ครับตอนนี้ได้อยู่ที่พันห้าร้อย สามสิบเก้า
คนลุยน้ำ
สามสิบกว่าวัตต์นะครับพันห้าร้อยก็เท่ากับประมาณ สองแรงสองแรง
เอากลับรถแล้ว มาไม่ได้
ยังดียังหมุนได้นะ
มันหมุนได้รถหมุนได้
มืดนะครับมืด แดดครึ้ม
ไม่งั้นมันเข็นตายอ่ะ
มันก็ข้ามตรงนั้นได้ก็มาได้เลยนั่นน่ะ มันเป็นนั่นเป็นไอ้ดีเละๆไง
ตรงตรงนั้นเป็นดินเละ
ครับท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เรา ดูแลกันแบบตลอดชีวิตเลยนะครับ เสียดายครับเสียดายที่แดดไม่ค่อยมี
ไผ่เอาเอาไม้ไผ่มา
เดี๋ยว ตอนแดดดีๆนะครับเราจะมาเทสกันให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ
ตอนไม้ไผ่มาตัด
วันนี้ก็ปิดงานได้
ไผ่ผมก็เหล็กนะผมว่า
น่าจะเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแล้วล่ะนะครับเพราะว่าตอนเย็นๆก็จะลมแรง
ไปแล้วมาทำงานได้หน่อยไว้
นะครับอันนี้ทั้งทุ่งเลยนะครับตอนนี้ตรงนี้ก็มีหลายบ่อแล้วนะครับ
สี่ห้าปียังอยู่
ดูแลสุขภาพกันนะครับในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าอากาศจะซอฟต์ลงมาหน่อย แต่ก็ยังต้องดูแลสุขภาพกันอยู่ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เข้าไปติดตามผลงานได้ใน YouTube โซล่าเซล อนุสรณ์โชคดีมีความสุขกันทุกคนวันนี้สวัสดีครับ